โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นกิจกรรมมรสุมสำนักถังนะ เป็นในส่วนของฝึกยุทธสำนักถังนะ เป็น ด่านสุดท้ายและ ด่านนี้จะแจกเพชรอยู่ที่ 666 เพชรเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็ได้กระดาษมา 50 กระดาษนี้ได้น้อยนะครับ แต่ว่า ได้เพชรค่อนข้างเยอะเลย ก็จะมาดูกันนะว่าจะ ง่ายหรือยากเนาะ เพราะว่าด่านที่เราแล้วมาเนี่ย เป็นด่านที่ง่ายหมดเลยอ้าวอันนี้ผมใช้ทีมไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาทีม ถังซานอาวุธลับมาดีกว่า เพราะว่า กลัวด่านมันยากนะ ไปครับ ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะอยู่วันนี้วันสุดท้ายหรือเปล่านะ แต่ถ้าตามปฏิทินกิจกรรมนี้จะอยู่วันนี้วันสุดท้ายนะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ด่านพวกนี้สำคัญนะ ปุ้งทีเดียวหายเลย เกินไป อันนี้คือหยางอูตีหรือว่า แพะภูเขาเฒ่านะครับ ในเกมเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่หนุ่มเกินไปหน่อยเนาะ นี่ได้เพชรมา666นะ แล้วก็กระดาษมา50ในส่วนของวันเนี้ย ผมเนี่ย แลกของไปแล้วนะ แลกไปในส่วนของ กระดูกวิญญาณกับ กระดูกวิญญาณแขนนะ แล้วก็ เป็นในส่วนของใบสุ่ม10ใบ แต่เขาแนะนำนะครับ ให้เราแลกเนี่ย เป็นกระดูกวิญญาณส่วนหัวนะ ถ้าใครแลกได้ก็แลกนะครับ แต่ว่าผมไม่มีแต้มพอแล้ว เพราะว่า กระดูกวิญญาณส่วนหัวเนี่ยหายากมากๆเลยนะ เห็นเขาบอกนะ ให้แลกกระดูกวิญญาณส่วนหัวไปด้วย แต่จำไม่ได้ว่ามันต้องกี่แต้มถึงจะถึงอะเพราะว่าตอนแรกผมซื้อนี้ไปก่อนนะ มันจำไม่ได้ว่ามันกี่แต้ม ผมซื้อนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันถึงจะเปิดตรงนี้นะครับ แต้มผมก็เลยน้อยไปสักหน่อยหนึ่ง อันที่ผมกะจะซื้อนะ ก็ ถ้าไปเล่นอีกใช่ไหม ก็น่าจะได้ประมาณ600กว่านะ600กว่าอันที่ผมอยากจะซื้อเลยก็คือ เนี่ยน่าจะเป็นพวกดอกไม้นะ ดอกไม้นี่จะเพิ่ม status ให้เรานะ นี่เพิ่มได้ ถือว่าเยอะไหมก็สะสมไปเรื่อยๆครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็ถือว่าโอเคนะครับ ซื้อได้1ครั้ง ผมก็จะซื้ออันนี้อันนึง แล้วถ้าเหลือจากนั้นผมก็จะมาซื้อเป็นกล่องพวกนี้ครับ เนี่ย กล่องดอกไม้ไม่ก็กล่องที่อัพ แต้มมิตรภาพนะครับ ค่าความสนิทเนาะ โอเค ก็อย่าลืมมาตีกันด้วยนะครับผม ด่านฝึกยุทธสำนักถังด่านสุดท้าย ได้เพชรเยอะมากนะครับ 666 เลยนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ